สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติม Robux สุดคุ้มและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน First Shop เลยนั่นเองนะครับผมบริการเติม Robux ทั้งระบบ VIP และระบบ ID Pass แถมยังมีบริการกดผลและ game pass ใน Map King Legacy และ Map Blox Fruits และอื่นๆอีกมากมายต้อง First Shop เท่านั้นเลยนะครับ ขอขอบพระคุณ fan art สวยๆด้วยนะครับผมสนใจสามารถส่งได้ใต้ Discord เลย โอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะพาทุกคนเนี่ยมาดู spoil สุดท้ายของอัปเดต 15 ใน map Blox Fruits map นี้นั่นเองนะครับผมนะทุกคนคือตอนนี้เนี่ยอีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันที่เราอัปเดต 15 ที่เรารอคอยมาเป็นเวลาหลายเดือนกันแล้วนะครับผมตอนนี้เขาก็ได้ทำการนี่เลยทุกคน ปล่อย Final Trailer นั่นเองนะครับผมของ spoil ตัวสุดท้ายนั่นเองนี่ผมก็เคาท์ดาวน์รอเลยนะทุกคน1วิสุดท้ายสูตรและนะครับคุณก็จะเป็นยังไงอ่ะไปรับชมกันเลยนะครับผม โอเคทุกคนมา เริ่มเปิดมาก็มาอยู่ที่โลกใหม่กันเลยนะครับผมวันนี้ โอเค โคลอเซียมนะครับผมต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าหรือยังไง หรือว่าแค่เป็นภาพธรรมดาโง่ๆหรืออะไรยังไง อันนี้เหมือนจะแค่เป็นเหมือน รวมรีวิวมั้งใช่ไหมทุกคนจากโลกนี้เนี่ยโลกใหม่เนี่ยนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปโลกที่3นั่นเองนะครับ โอ้โหอย่างเฟี้ยวทุกคน เดี๋ยวนะ อันนี้เหมือนจะเป็นดาบใหม่นะครับผมทุกคนผมขออนุญาตกอคลิปหน่อยนะครับ ไหนว่า มาดูดีๆ นี่ครับผมเหมือนจะเป็นดาบใหม่ไม่มั่นใจว่าจะเป็นดาบเอ็นมะหรือเปล่ามีความเป็นไปได้สูงมากๆนะครับ นี่เลยโลกใหม่นั่นเองคือโลกที่3ของเรานั่นเองนะครับ A New Journey นะครับผมก็ประมาณว่าการผจญภัย ใหม่นั่นเองนะครับกำลังเกิดขึ้นอะไรงี้หรือเปล่าโอ้โหนี่อะไรวะเนี่ย มาเป็นปราสาทเลยวะทุกคน ทุกคนดูดีๆนะมันจะเหมือนดาบเอ็นมามากๆอ่ะทุกคน หรือผมคิดไปเองวะ ใช่จริงด้วยทุกคนมันคือดาบเอ็นมานั่นเอง skill ดาบอาจจะเปลี่ยนด้วยนะครับผมทุกคนสำหรับดาบโยรุเนี่ย
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you see. They'll be calling me royalty.
โอ้โห นี่ skill ดาบเอ็นมาทุกคนอย่างเฟี้ยว ดูนะ เฮ้ย โอ้โห อันนี้อะไรหมัดยางยืดเหรอ โอ้ shit bro โคตรเท่ เฮ้ย เวอร์เกินน้องเวอร์เกิน เหมือนจะเป็น superhuman มาทุกคนอันตะกี้ไม่แน่ใจอาจจะเป็น V2 C3 นั่นเองทะเลที่3นะครับ โอเค จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ trailer ล่าสุดนั่นเองนะครับผมเขามีทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างด้วยนะครับนั่นก็คือ ลิงก์นี้นั่นเอง เหมือนจะเป็นลิงก์สำหรับเคาท์ดาวน์ แล้วเปิดใช้ไม่ได้วะ โอ้โหเข้ามาทีถึงกับเว็บล่มกันเลยทีเดียวโอเคนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ spoil sneak peek ตัวสุดท้ายของอัปเดต15นะครับผมใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะครับผมว่าจะมีดาบอะไรเข้ามาใหม่หรือว่าอะไรยังไงนะครับเพราะผมก็ไม่ได้ติดตามข่าวเลยนะครับผมช่วงนี้นะดูเวลผมดีผมแทบไม่ได้จะเล่นเลยนะครับ Roblox เนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้นะผมยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่ได้แทบไม่ได้ลงคลิปเลยก็ว่าได้นะครับผม2อาทิตย์ทีนึงคลิปหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับผมต้องขออภัยจริงๆนะครับผมสปอนเซอร์จะถอนช่องเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับเนาะ โอเคนะครับผมอีกแค่ไม่กี่วันนะครับผม3วันมั้งครับประมาณวันเสาร์หรือวันศุกร์นี่แหละนะครับจะอัปเดตแล้วรอติดตามชม live stream หรือว่า คลิปกันได้เลยแล้วกันนะครับผมจะรีบพยายามมาลงให้แล้วนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบใจนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันก่อนเลยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกลับมาแบกพี่กันด้วยนะครับเพราะพี่ก็ไม่ได้เล่นนานมากเลยไม่รู้ปุ่มอะไรเป็นอะไรยังไงแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็ไปติด 5M อะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาแล้วนะครับผมซียานะครับผมทุกคน
Why you always in a mood? Fucking around up your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the view.